ก่อนฤดูกาลนี้นะครับทุเรียนของเราเนี่ยก็มีผลผลิตที่ค่อนข้างที่จะพอควรอยู่นะครับประมาณเกือบ60 ตันได้นะฮะจากนั้นเนี่ย เริ่มมีการตายของทุเรียนเกิดขึ้น3ต้น ตกใจมากนะครับคือตายท้องกลมอ่ะ แล้วก็เริ่มลามมาเรื่อยๆจนฤดูกาลล่าสุดเนี่ยตายไปประมาณ100ต้น จากทุเรียนของเราเนี่ย520ต้นเหลือแค่ประมาณสัก420ต้น ปัญหาหลักของการตายเนี่ยเกิดจากไฟทอปเทอร่า แล้วก็มีปัญหาเรื่องฟ้าผ่าด้วยนะครับ พอสวทช.เขาได้มีโอกาสทำงานร่วมกันเนี่ยประมาณ8เดือนเนี่ยก็ช่วยกันจับมือกันวิเคราะห์ครับวิเคราะห์ว่าต้นเหตุของเชื้อโรคเนี่ยมันมาจากไหนนะครับเขาก็เอาดินไปเพาะเชื้อเอาเนื้อเยื่อไปเพาะเชื้อว่ามันเป็นเชื้อจากไฟทอปเทอร่าหรือไม่เอาน้ำไปเพาะเชื้อ จนเนี่ยเราทราบแหล่งที่มาของไฟทอปเทอร่าเนี่ยว่าปัจจัยที่มีความสำคัญหลักเนี่ยเกิดจากดินนะฮะต้องแจ้งนะฮะว่าประมาณสัก6ปีแรกเนี่ยเราใช้เพียวเคมี คือใช้เคมีหมดเลยอ่ะมันก็เลยทำให้สภาพของดินเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นกรดสูงแล้วก็เอื้อต่อการเจริญเติบโตของไฟทอปเทอร่านะครับจากนั้นเนี่ยพอสวทช.มาปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยปรับเลยฮะ ปรับดินให้มีความสมบูรณ์ให้มีค่า pH เนี่ยที่เหมาะสมมากขึ้นอยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 ปัจจุบันค่า pH ของเราเนี่ยก็6 up ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยงามอยู่นะฮะจากนั้นเนี่ยก็ใช้เกี่ยวกับชีวภัณฑ์นะก็มีหลายตัวนะครับแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นพวกไตรโคเดอร์มานะครับในเรื่องของการใช้เรียกน้ำดีไล่น้ำเสียใช้ลาดีไล่ลาร้ายอะไรประมาณนี้นะครับก็ ฉีดดิน นะฮะฉีดดินไปเรื่อยๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ8เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าเชื้อมันลดลงนะครับไม่ได้ว่าหมดนะฮะ แต่ลดลง นะครับการตายถามว่ามีเยอะไหม ก็ยังมีเรื่อยๆแต่ลดลงนะครับเราก็มองว่ามันน่าจะมาถูกทางมากกว่านะครับก็เลยเป็นที่มาของการใช้ชีวภัณฑ์อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันครับ
สำหรับทุเรียนจะเป็นไตรโคเดอร์มานะครับ ของสวทช.ก็จะเป็นตัวที่เป็นสายพันธุ์ 4734 คือเหมาะสมกับไฟทอปธอร่ามากๆไตรโคเดอร์มาเนี่ยเหมาะกับโรคทางดิน หมายความว่าเราใช้ทาแผลเราก็ใช้โรยลงดินด้วย เราแนะนำให้ส่วนของการทาแผลคือมีการถากแผลแล้วก็ทาแผลทุก 2 สัปดาห์นะครับ ในขณะเดียวกันก็จะมีการโรยรอบโคนต้นนะครับ ณ ขณะนี้เราแนะนำแบบทุก 2 สัปดาห์ เราใช้ประมาณ 100-200 กรัมนะครับโรยรอบโคนต้น ซึ่งถ้าใช้อย่างต่อเนื่อง 3-4 เดือน เราเห็นผลได้เลย อย่างนั้นเลยครับ คือจริงๆแล้วว่าทีมวิจัยก็ไม่ทราบตั้งแต่ต้นนะครับ แต่หลังจากที่คุณสันติเล่าอ่ะพบว่าของเดิมเนี่ยเขาตั้งใจที่จะขายเลย แต่พอเราเข้ามาเนี่ยคล้ายๆว่าฟื้นฟูขึ้นมาได้ แต่ก็ต้องบอกว่าชีวภัณฑ์เนี่ยไม่ออกฤทธิ์เท่าเร็วเท่าสารเคมี ดังนั้นการใช้อย่างถูกต้อง ถูกวิธีแล้วก็อย่างต่อเนื่องเนี่ยจะทำให้เกิดเราเห็นผลได้ชัดเจนขึ้น ต้องบอกว่าต้นทุนณขณะนี้เนื่องจากว่า market หรือตลาดของตัวชีวภัณฑ์ยังไม่ใหญ่นัก เรื่องของต้นทุนการจัดการศัตรูพืชถ้าเทียบสารเคมีกับชีวภัณฑ์ก็ยังใกล้เคียงกัน คือไม่ได้ลดลงไปอย่างชัดเจน แต่เราพบว่าระยะยาวความปลอดภัยต่อตัวเกษตรกรเอง เรื่องของผลผลิตเนี่ยหรือว่าสิ่งแวดล้อมก็จะเป็นจุดเด่นของการใช้ชีวภัณฑ์ครับ
ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว ข่าวสารสาระเกษตร และคิดใหม่ๆ ที่เกษตรกรก้าวหน้า